มื้อนี้ฝนตกค่ะ มาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ พร้อมกับน้ำท่วมเบิ่งกันค่ะ น้ำท่วมค่ะ แต่อีโตนซาดเป็ดแรงแต่นางก็มักน้ำเนาะค่ะเนาะ เล่นน้ำ โอ้ย ย้านอย่างเดียวค่ะ ย้านแต่งูเหลือมมากินตอนกลางคืนน่ะค่ะ อันนี้ไก่น้อย ไก่น้อยเพิ่งฟักใหม่ มีทั้งไก่ไข่กับไก่บ้านค่ะ เอาไว้นำกัน ฝนตกน้องก็เปียกเนาะค่ะเนาะ ต้องหามุมให้เพิ่นอยู่ นี่ค่ะ นี่บริเวณคอกเป็ดคอกไก่ของเรา แต่อีโตนซาดแรงค่ะ ฝนตก อันนี้คือห่านเนาะค่ะ เพิ่นกำลังฟักไข่เพิ่น เข้าใกล้ก็บ่ได้ค่ะ อันนี้คือไข่เป็ดเปียกเบิดเลยค่ะ อันนี้ก็สิต้องเอาไปเช็ดแล้วก็ไปฟักเองเนาะค่ะ อันนี้คือแม่เป็ดที่เพิ่นกำลังฟักค่ะ อันนี้สิเก็บไปเช็ดไข่ทำความสะอาดแล้วก็เข้าตู้ฟักของเรานะคะ เพราะเรามีตู้ฟักของเรา ไข่เป็ดหลายแรงค่ะ เป็ดตอนนี้ก็เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เหลือ 14 โตค่ะ เป็ดเรา จาก 16 ตัว จาก 18 ตัวค่ะ ก็ขายไปแหน่นะคะเนาะ มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อค่ะ เฮ็ดให้น้ำท่วม น้ำท่วมขัง เพราะว่าเพิ่นบ่มีหม้องระบาย หม้องที่ระบายนะคะ แต่กี้หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องเก็บซากรถเนาะค่ะ ซากรถที่ว่าชนแล้วเกิดอุบัติเหตุ เพิ่นก็มาเก็บไว้นี่ แต่กี้ อันนี้ก็คือเป็นแฟลตตำรวจหลังโรงพักเก่าเนาะค่ะเนาะ เนื้อที่ก็เลยว่างโล่ง หนูก็เลยอยู่นี่ หนูอยู่ห้องริมไงค่ะ หนูก็เลยถือโอกาส <laughs> ยึดหม้องนี้เป็นของเจ้าของ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ ฮอดเวลาย้ายเราก็ย้าย ย้ายกลับบ้านค่ะ แต่ตอนนี้ก็เฮ็ดพอได้กินไข่ค่ะ ก็บ่ได้แม่นธุรกิจ ที่แรกนางก็ซื้อมา เป็ดนางมีสี่โตค่ะ นางก็ได้หลายสุดแล้วเด้อค่ะเนี่ย เป็ดก็แต่ละปีก็โละไปโละไป สิมีคนมาซื้อ ซื้อไปกินส่ำนั้นล่ะค่ะ บ่ได้มีหยังหลาย ที่เฮ็ดก็เพื่อความสุขล้วนๆ เนาะค่ะเนาะ ความสุขเจ้าของ ไคกว่าอยู่ซื่อๆ จั่งซี้นะค่ะ ตามประสาคนบ้านนอกเราเนาะ เข้ามาอยู่ในเมือง ก็ต้องการมีอันนั้นอันนี้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ พอสบายใจ พอได้เลี้ยง คือไข่เป็ดจั่งซี้ก็ฟักแหน่ กินแหน่ คันมันหลายเพิ่นขอซื้อเราก็แบ่งขายค่ะ ฟักหลายก็เลี้ยงบ่ไหว เพราะว่าหัวอาหารเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาแพงแรงค่ะ บ่คุ้ม บ่คุ้มที่สิเลี้ยงหลาย ค่ะ อันนี้คือเป็ดของเราเนาะค่ะเนาะ เป็ดกับห่าน ห่านมันก็ฮ้องแรงค่ะ แต่ว่านางนี่สิบ่ประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงลูกห่านค่ะ แต่สำหรับลูกเป็ดนี่นางเลี้ยงมาหลายคอกแล้ว แต่ลูกห่านนี่นางก็บ่เข้าใจคือกัน หรือว่าเลือดมันชิด คอกเดียวกันผสมกันบ่ หรือจั่งใด แต่เป็ดนางนี่นางก็คอกเดียวกัน นางก็ผสมออกมา แต่เป็ดนางก็รอดนะคะ แต่ห่านนางบ่เคยรอด นางได้ห่านมาสองชุดแล้วที่มันออกลูกนะคะ รอบละสี่โตห้าโต แต่นางก็บ่เคย ก็บ่เหลือรอดอะค่ะ ใหญ่มาแหน่ก็บ่ย่อยแหน่ อาหารบ่ย่อยแหน่ อิหยังแหน่ ก็คือนางก็บ่รอดน่ะค่ะ ก็บ่รู้คือกันว่าเป็นสาเหตุหยัง เพราะว่าปกติแล้วเป็ดน้อยไก่น้อยนางก็สิให้อยู่ใน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ที่พักก่อน พักระยะไกลเนาะค่ะเนาะ คือจั่งตอนนี้นางก็มีแบบไก่น้อย น้อยสุด นางก็เอาไว้ในกรงอีกกรงหนึ่งที่มันมีไฟ ไฟที่มันให้ความอบอุ่นน่ะค่ะ ใหญ่จักหน่อยส่ำนี้คือสู้แดดสู้ฝนได้ นางก็จั่งค่อยเอาออกมา แต่นางก็บดยาให้กินค่ะ บดยาใส่ยาพวกดีคอลลาเจน พวกหยังซี้ล่ะค่ะ ใส่น้ำผสมน้ำไว้ให้เพิ่นกิน แก้หวัดแก้ไอ แต่นางก็รอดนะคะ นางเฮ็ดแบบนี้มา คือลูกเป็ดลูกไก่นางก็รอดค่ะ คือไก่ไข่ซี้นางซื้อมารุ่นเดียว ตอนนี้นางก็ได้สี่รุ่นห้ารุ่นแล้วนะคะ นางซื้อสั่งเครื่องฟักไข่มาฟักเอง เพื่อที่สิได้เก็บไข่กินค่ะ นางเฮ็ดแบบนี้มา 2 ปี 3 ปีแล้วค่ะ แต่นางก็บ่เคยได้ซื้อไข่กิน ก็พอได้กินค่ะ ถามว่าคุ้มบ่กับหัวอาหาร บ่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้หัวอาหารแพงแรงค่ะ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือแบบ เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้กินนะคะ ไม่ใช่ธุรกิจ หรือฟาร์มใหญ่โตนะคะ ยามใดบุเขาเจ้าสิร้องเรียนสำนักงานใกล้ๆ มันเหม็นขี้เป็ดค่ะ ยามฝนตกเหม็นขี้เป็ดก็เกรงใจเพิ่นอยู่ค่ะ แต่ว่าคันน้ำแห้งน้ำบก นางก็สิมีน้ำหมักที่แฟนนางหมักไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเอามาราดให้กลิ่นมันหายเนาะค่ะเนาะ ฟาร์มเป็ดเล็กๆ สินอนจั่งใดน้อแลงนี้น้ำท่วม อีโตนซาด ย้านแต่บักเหลือมล่ะค่ะมาเอาไปกิน <laughs>